สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุทินเผยมติของวิปฝ่ายค้าน เสนอให้พิจารณาสองร่างพรป.ก่อนร่างพรบตำรวจ เหตุพิจารณาเสร็จได้ในวันเดียว พร้อมเชื่อไม่มีอุบัติเหตุถูกคว่ำกลางสภา นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ว่าวิปฝ่ายค้านมีมติร่วมกันที่ต้องการให้นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา บรรจุวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ หรือพรป.จำนวนสองฉบับที่กรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแล้วเสร็จ และจะเสนอต่อนายชวนช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาก่อนร่างพระราชบัญญัติพรบตำรวจแห่งชาติ ซึ่งกมธ.พิจารณาแล้วเสร็จเช่นกัน ทราบว่าประธานรัฐสภาได้มีการจัดให้ประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ เก้า ถึง สิบ มิถุนายน โดยจะมีการนำร่างพรบตำรวจเข้าสู่การพิจารณาก่อน และจะพิจารณาร่างกฎหมายลูกทั้งสองฉบับต่อ ซึ่งทางวิปฝ่ายค้านได้พูดคุยร่วมกัน และเห็นว่าจะขอให้พิจารณาร่างกฎหมายลูกสองฉบับก่อนได้หรือไม่ เพราะพิจารณาวันเดียวก็จบแล้ว จากนั้นค่อยพิจารณาร่างพรบตำรวจต่อ ทั้งนี้หากประธานรัฐสภานัดพิจารณากรอบวาระการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อใด ตนก็จะแจ้งมติขอฝ่ายค้านนี้ให้ทราบ เพื่อขออย่างเป็นทางการนายสุทินกล่าวตอบคำถามถึงกรณีการแปรยติว่าด้วยสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่ยังมีข้อเสนอให้ใช้จำนวน ห้าร้อย คนหารเพื่อหาคะแนนเฉลี่ยแทนจำนวน หนึ่งร้อย คนหารตามเนื้อหาที่กมธ.เห็นชอบว่าการเสนอคำแปรยติสามารถทำได้เพราะเป็นสิทธิ์โดยในชั้นการพิจารณาวาระสองและวาระสามสามารถทำได้เพราะยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในการหารห้าร้อยและหารด้วยหนึ่งร้อยแต่ไม่เป็นอะไรทุกอย่างก็ว่าไปตามขั้นตอนในสภา เสียงส่วนใหญ่จะเป็นผู้ตัดสินส่วนที่มีกระแสข่าวว่าร่างกฎหมายลูกจะถูกคว่ำนั้นส่วนตัวมองว่าเป็นไปได้ยากนายสุทินกล่าวด้วยว่าแม้เสียงในรัฐสภามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันดังนั้นต้องใช้การโหวตโดยหลักเกณฑ์นั้นไม่จำเป็นต้องเอา แปดสิบสี่ เสียงของสวมาเป็นเกณฑ์เพียงแต่ใช้จำนวนครึ่งหนึ่งของรัฐสภาดังนั้นโอกาสที่กฎหมายจะตกหรือสวจะคว่ำได้นั้นก็เป็นเรื่องยากเพราะหากฝ่ายสสยืนยันตามร่างที่จะมีการพิจารณาน่าจะคว่ำยาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ